โอ้ยอเล็กซานดรา มามี่หิวข้าวจังเลย หนูหิวข้าวไหมคะ
หิวเหมือนกัน
หิวเหมือนกันเหรอคะ
งั้นก็กลับไปกินที่บ้าน
กลับไปกินที่บ้านได้ยังไง เพราะว่าที่บ้านน่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยนะคะ
จริงเหรอ
ตู้เย็นก็โล่ง ตู้เก็บของ เก็บขนม เก็บข้าว เก็บขนมปังโล่งหมดเลยค่ะ เอ๊ะทำงั้นนะทำเราไง ทำไงดีอะคะ
ไปซื้อใหม่
ไปซื้อ โอเค งั้นเราไปซื้อของกินกันดีกว่าไหม แต่ว่าซื้อของกินอะเราต้องซื้ออะไรที่มันมีประโยชน์นะคะ
ค่ะ
โอเคไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของกินกันดีกว่า เราซื้ออะไรที่มีประโยชน์กันนะคะ มามี่จะเลือกซื้อหนึ่งตะกร้า หนูเลือกซื้อหนึ่งตะกร้า หยิบไปเลยนะคะ ยกเว้นขนมนะ ขนมไม่มีประโยชน์ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ยังไงคะเนี่ย หยิบขนมมาเต็มเลย ยังไงคะ บอกมามี่หน่อยสิคะ
หนูจะกินตอนที่มามี่บอกอย่างเดียว
จะกินเฉพาะที่มามี่บอกเหรอ เฮ้ย มันเชื่อได้ไหมเนี่ย โอเค ครั้งนี้มามี่จะซื้อให้นะคะ กินเฉพาะเวลาที่มามี่บอกนะ อืม เชื่อฟังกันนะ ไปจ่ายเงินค่ะ
มามี่หนูอยากกินขนมอ่ะ
กินขนม กินชิ้นเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หนูจะกินหมดเลยที่เราซื้อมา
กินหมดเลยที่ซื้อมา อุ้ยมันเยอะมากเลยนะคะลูก ถ้าหนูกินขนมเยอะขนาดนั้นน่ะ มันจะทำให้หนูปวดท้องนะคะ ขนมกินเยอะไม่ดี กินได้วันละหนึ่งชิ้น มันไม่ให้กินแค่ชิ้นเดียวนะคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมามี่ให้กันนะ ให้กินแค่ชิ้นเดียวก่อนนะคะ
ไม่ได้กินใช่ไหมฉันจะแอบลงมากินคืนนี้
มามี่มาส่งเข้านอนนะคะ หนูนอนหลับฝันดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องขนมนะคะ เดี๋ยวถ้ามามี่ให้กินหนูค่อยกินนะคะ ฝันดีค่ะ นอนเลยค่ะ ฝันดีนะคะ
A few moments later.
ฉันกินขนมให้หมดเลย เราจะกินหมดเลย มีความสุขจริงๆเลย อุ้ยอิ่มจังเลย ไปนอนดีกว่า อุ้ยปวดท้องจังเลยมามี่ช่วยหนูด้วยอุ้ยปวดท้องจังเลยมามี่ช่วยหนูด้วย
หนูเป็นไรคะ หนูปวดท้องเหรอคะ โอ๊ยเดี๋ยวมามี่ไปหานะคะ หนูไปทำอะไรมา
หนูหนูหนูไปกินขนมข้างล่างตอนมามี่หลับอยู่
แอบลงไปกินขนมข้างล่าง หนูกินเยอะไหมคะ
กินเยอะหมดเลย
ฮะ ฮะ หมดเลย กินขนมหมดเลยเหรอคะ โอ้ยมามี่บอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าถ้าหนูกินขนมเยอะขนาดนั้นน่ะ มันจะทำให้หนูปวดท้อง แล้วทำยังไงดีเนี่ย เราต้องไปหาหมอแล้วนะคะ ไม่งั้นหนูก็จะไม่หาย และต่อไปอ่ะ หนูไม่ต้องกินขนมเยอะขนาดนี้ แล้วอย่าแอบลงไปคนเดียวอีกนะคะ มันอันตราย ไปหาหมอเนี่ย มันถึงจะหาย มามี่ไม่สามารถช่วยได้นะคะ ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะคะลูก สัญญานะคะ ห้ามทำแบบนี้อีกนะคะ โอเค อืม